สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ครับมื้อนี้มาที่ บ้านอนุรักษ์เพลงเก่านะครับ ที่บ้านยางนอ มาเบิ่งเครื่องเล่นแผ่น รุ่นเก่าๆนะครับ แผ่นเสียง แต่ว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แผ่นขี้คัง ก็น่าจะหมดเสียงหมดนั่นแล้วครับ มันลบ มาหาเพลงที่อยู่ใน YouTube ที่บ่ค่อยมีนะครับก็มีหลายเพลงคือกัน แต่ว่ามาสะดุดอยู่ที่เพลงนี้นะครับ เพลงสายนทีจันทร์เพ็ญนะครับ เป็นการขับร้องโดย ศิลปินสายนทีจันทร์เพ็ญนะครับ แล้วก็ชื่อเพลงกับชื่อนักร้องชื่อเดียวกัน เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปฟังเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นร้องแบบใด นี่ครับเครื่องนี่ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเสียง เครื่องขับเสียง ตัวนี้ก็เป็น ปิกอัพนะครับปิกอัพเล่น แผ่นเล่นแผ่นนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับ speed 33ครับ แต่ละแผ่น speed จะบ่เหมือนกันนะครับบ่คือกัน เดี๋ยวเปิดเสียงมันครับ แต่ว่าผมเคยได้ยินชื่ออยู่นะครับ สายนทีจันทร์เพ็ญ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นคนจังหวัดใดนะครับ
สายนาทีจันเพ็ญ จัน
ก็น่าจะอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
งามจันเพ็ญจันงามกลางสายน้ำยามค่ำคืน หากมีรักสักคนคงชื่น ค่ำคืนชี้กลมกลืนชมจันทร์ จิตไฟฝันหวังสักวันคง สายนาทีสายนาทีจัน จันเพ็ญแจ้งแสงดาวใสซอง จันเพ็ญแจ้งแสงดาวใสซองมองจันเจ้าป่าจันจ่าของ เจ้ายวนชวนมอง
อยู่บ้านเรานี่อนุรักษ์ไว้หลายอยู่นะครับ
ตาม ดาวทองที่ล้อมเดือนหวังไกลชิดสนิทไว้เพียงเป็นเพื่อน
เป็น เครื่องเสียงเก่าๆวิทยุรุ่นเก่าๆ
แต่ดูเหมือนแสงดวงเดือนคง ดาว
บ้านสางซ่อมนะครับ เราซ่อม
คุณดาวหน่อยสิลอยไปไกลห่างคุณดาวหน่อยสิลอยไปไกลห่างเห็นเพียงแต่ห่างจับจ้องบ่คุณไปคุณเจ้าไปแทนคุณเรือนไฟตะวันเดือนดับสิว่าพาเคียงไกล
เครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็น วิทยุโทรทัศน์ ตู้เย็นพัดลมจั่งซี้ล่ะครับ เครื่องเสียง
เดือนอยู่สูงเกินไป เดือนรู้ไหมว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนา
อันนั้นเป็น จอทีวีนะครับอันใหญ่ๆนะ
วเดือนจ้าเดือนเดือนโดดเด่นส่องแสงพราวเดือนคงเหงา
อยู่ด้านล่าง
เพราะเดือนเจ้า
นี่ถังน้ำร้อนนี่ผมเอามาซ่อมไว้บ่ทันเอากลับครับ
เพลินตาจ้องมองเดือนดวงใหม่เพลินตาจ้องมองเดือนดวงใหม่เดือนดวงไกลๆในสายน้ำแม่นาที เดือนดวงนี้สวยงาม มีน้ำนิ่งดูนิ่งๆแล้วยิ่งสวย ใครได้เห็นทุกคนก็คงเห็นด้วยว่าเดือนสวยในสายน้ำยามค่ำ นั่งยืนโซกาเงาเสา นั่งยืนโซกาเงาเสา มองแสงจันทร์ในว่างน้ำใหญ่เงาหัวใจละว่ามีผู้สอนผู้สอนและผู้สอนผู้สอนสิน้อยให้ใส่แต่บานั้นละนานวันในน้ำละนานวันในหนาวสู่คนก็บ่ฟังใน
นี่เป็นลำเลียงต่อกรครับ
เศร้าแฟนเขาก็บ่ฟังในเศร้ามันตกลงนอนผู้เดียวเอ้ยมันตกลงนอนผู้เดียวเอ้ย
เรื่องผาแดงนางไอนะครับ ของคณะเพชรอุบล โดย ครู ปอฉลาดน้อยส่งเสริมพร้อมคณะนะครับ
ผู้ เดียวเอ้ ย
สภาพก็ยังดีๆอยู่นะครับด้านใน ยังบ่เป็นรอยขีดข่วนปานใดนะครับ จบลงไปครับหนึ่งเพลงสายนาทีจันเพ็ญ มาแล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับนี่อาจารย์ปอก นี่ครับของอาจารย์ปอกรุ่งโรจน์เพชรธงชัย สมัยที่ผมอยู่กรุงเทพก็เพลงนี้ก็ถือว่า ดังพอสมควรนะครับรักแรกพบนี่
มนต์ดลใจ ให้ละนอนฝันถึงเก็บมาคำหนึ่งจนติดตึงอุรา ก็เพียงแรกพบ
สำหรับอาจารย์เพิ่นก็
ได้ สายตา
สุขภาพร่างกายดีอยู่นะครับแข็งแรงดี
เหมือนดังว่าเขาเอ่ยออกบอกเป็นสำเนียง
เห็นคลิปเพิ่นวางเร็วๆนี่ครับมื้อสองมื้อที่ผ่านมา
รัก สัญญา ที่หลงคลั่งไคล้ยามหลับ
พุ่นล่ะครับอยู่ทางบ้านไก่ป่าอำเภอธวัชบุรีพุ่นล่ะครับ
ได้ ออดอ้อนข้างหูประตูสวรรค์ไม่เตียงแววยินเสียงเขากล่อมนอนเมื่อตอนนินทา เพียงเจอหน้าก็ทักว่าจาว่าใจอายควรฟังตั้งแต่วันแรกก็ใจก็หวนหนจุดเริ่มต้นแต่แรกตรงสายตาเป็นปัญหาหัวใจ ใครควรดูแล คือวันแววในทรงจำลืมสายจะลืมบ่ได้แต่วันนั้นผู้ฟัง หัวใจต้องการได้ของรักหวานคงสำลานกมล ได้น้องเป็นแม่สีเรือน ไม่บิดไม่เบือนจะนับว่าเป็นกุศล นางละออละออ คิ้วพอที่ไหนก็น่ายุน ไม่มีริ้วรอยของชายเปื้อคน เธอสั่งโสภา พอแล้วมาใจล้นที่จะทนไม่ไหวซะแล้วเออ เยอะเพียงครั้งฟังใจมาตั้งสูงสร้างแก้มเรียกเมียอายแม่ไข่ตั้นแม่นใดพี่ไข่อุ่นย้ำน้องสาวน้องผู้ส่งที่แต่งงานกับอาย
นี่ แผ่นใหญ่นี่ speed 33 นะครับ
ใต้ผู้ใหญ่บทที่ลูกผูกแขนของแม่เท่าได้เอาอุ้มใส่แห้ง น้องนางคำแพง ใส่เสื้อสีแดง
อันนี้ของ
เป็นภาพพจน์ติดตา
พ่อครู่ทุ่นท่องใจครับ
วันเล่นสงกรานต์เคยเห็นน้องคานลืมลา เคยได้สตา
ชลินนันทนาครก็มีนะครับเนี่ย
ว้าแก้มมาลำพัน
เพลงลูกกรุง
ขันใจสั่นใจเหงาเขาบอกคำเดียวหันนอกคือน้องจังลางหอดว่าสร้างกระโดดน่าจะงำฝังอยู่ในดวงจิตจิตบ่ลืมเสียแล้ว
อันนี้วีระชัยยานะครับ พอลุงโลด
แววเสียงเธอพา
มีหลายนะครับนี่รุ่น 35นี่รุ่น
พี่บ้านอยู่ในนา
speed 3ไอ้ 33ครับ
เราก็ยังยิ้มลา ว่าบ้านพี่ไม่ไกล
แล้วก็จะมีรุ่น
เห็นเธอยิ้มย่องชีวิต
น้อยนะครับรุ่นนี้
พี่ผ่องใส
อาจารย์กุศลกมลสิงห์
แต่พอจากไกล
แด่วีรชนครับ
ให้หวนมาคำหนึ่ง
รุ่นนี้ speed 45 ครับ
คำหนึ่งคิดถึงบ่ตั้งสารข้างคิดพ่อลอเรียก
นี่รุ่นกลางตัวนี้รุ่นกลาง
ตั้งมองแล้วแต่แรกพบสบตา
นี่แผ่นกี่ครั้งครับเนี่ย
พบสบตาเป็นปัญหาหัวใจให้คิดเป็นการบ้านคิดเป็นนอกการบ้าน
หนาปึ๊กเลยครับ <coughs> อาจารย์กอวิเศษครับ รุ่นน้อยครับมีกับมีหลายกันครับ สปีด45ครับเนี่ยรุ่นน้อย จบลงไปครับ อาจารย์ปอก เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ อีกครั้งหนึ่ง สิมาเอาแผ่นน้อยๆให้พี่ให้น้องนี่ ฟังลองเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ